นี่เพื่อนๆพวกเธอหายไปไหนกันหมดเนี่ย โดดเรียนมาเล่นเกมที่เนี่ยเหรอ
โอ้คุณจะเสียงนั้นทำไมเนี่ย
อ่า
เห็นเป็นแฟนให้ไม่ใช่เหรอ
เราก็งงเหมือนกันเนี่ยพวกนายรู้ยังครูมนโดนพักการสอนอะ
ฮะ ครูมนโดนพักการสอน
อะไร โอ้ยทำไมชีวิตมันน่าเบื่อขนาดนี้เนี่ย
อืมจริงตั้งแต่ตุลาไม่อยู่อ่ะก็ไม่มีใครมาเปย์ขนมพวกเราเลยถ้าตุลายังอยู่นะป่านเนี้ยคงเปย์พวกเราอิ่มจนพุงกลางไปแล้ว
จริง คิดถึงตุลาจัดเลย
พวกนายเวอร์ไปไหมเนี่ย
ตั้งแต่วันนั้น เราก็ไม่ได้เจอตุลาเลยไม่รู้ว่าตุลายังสบายดีไหมเนาะคิดถึงตุลา คิดถึงตุลา
พวกนายหนักละ เดี๋ยวนะ รถคันนั้นมันคุ้นๆป่ะ
นั่นมันรถพ่อตุลา
เฮ้ยแต่พ่อตุลาติดคุกไม่ใช่เหรอเนี่ย
ตุลาจริงด้วยอ่ะแถมมากับพ่อด้วย
โอ้พ่อดูดิเมื่อกี้ขับมามีแต่คนมองเรา
ทุกคนไม่ต้องจ้องเราอยู่แล้วก็พ่อเท่ซะขนาดเนี้ย
โอ้พ่อดีๆผมไม่รู้ผมต้องทำตัวไงเนี่ย
ง่ายมากเลยลูกอันดับแรกนะลูกอ่ะพาพ่อไปหาไอ้กลุ่มที่มันเคยรังแกลูกวันนั้นก่อน
เฮ้ยพ่อนั่นไงมันนั่งอยู่นั่นน่ะ
ตัวนั้นเหรอ
ตุลาชี้มาที่เราอะต้องทำไงเนี่ยวิ่งเนาะ
จะวิ่งทำไมอ่ะเขาคงมาให้ตังค์เราเหมือนครั้งที่แล้วนั่นแหละนี่ลุกแล้ว ลุกต้อนรับเพื่อน
จริงด้วยไปดิ
วิสวัสดีครับพ่อโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเนี่ยอยู่ในคุกเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับเนี่ยออกมาได้ไงครับเนี่ยครับผม
อุ้ยอุ้ย
นี่ลุงทำบ้าอะไรของลุงเนี่ย
นี่หน้าฉันเหมือนพี่ชายพ่อเธอหรือไงถึงมาเรียกฉันว่าลุงอ่ะ
ไม่ใช่ครับเมื่อกี้เพื่อนผมบอกว่าพี่ออกจากคุกได้ไง
ออกได้ไงเหรอแต่แกดูนี่ เงินรู้จักไหม เงินมันแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง
คิดว่ามีเงินแล้วทำอะไรก็ได้เหรอ
เอาแน่นอนขนาดฉันติดคุกฉันยังออกมาได้ก็เพราะฉันมีเงินเนี่ย ว่าแต่เธอนี่ปากดีนะระวังจะโดนไล่ออกจากโรงเรียนโดยไม่รู้ตัวนะ
จะทำอะไรอ่ะ
ฉันไม่ทำอะไรพวกแกหรอก เอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องของพวกเราเลยดีกว่าครั้งก่อนน่ะที่พวกแกมีปัญหากับลูกชายฉันฉันจะยกโทษให้แต่ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะ ฉันไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่ระวังตัวไว้ดีๆฉันไปละพอดีฉันมีนัดต่อ
ครับครับ
ดูแลลูกฉันด้วยล่ะเข้าใจไหม พ่อไปก่อนนะลูก
เจอกันนะครับ ทีนี้พวกนายก็คงเข้าใจกันแล้วสินะเอาเป็นว่าไม่ต้องพูดมากโดยเฉพาะเธอซาฟา
ทำไมอ่ะ ฉันไม่แคร์
ซาฟาเธอนี่ต้องโดนสักวันนะ แฮมมานวดดิ
อุ้ยโอ้ได้เลยครับพี่โอ้โหได้เลยครับโอ้โหพี่คิดถึงพี่มากเลยครับเนี่ยโอ้โหขอตังค์ซื้อหนุ่มด้วยนะครับวันนี้
เอามองอยู่ได้มานวด
เออ
โอ้เป็นงานเลยดี
โอเคโอเคครับ
นี่เพื่อนๆพวกเธอหายไปไหนกันหมดเนี่ยนี่มันใกล้จะสอบแล้วนะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวครูไปตามเองพวกเธอนั่งอยู่นี่นะ
พวกนั้นหายไปไหนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ หรือว่าตุลา
ห้องนี้ก็ไม่มี เปิดก็ไม่ได้ เอ๊ะ เสียงอะไร ไม่คุ้นเลย นี่พวกเธอ โดดเรียนมาเล่นเกมที่เนี่ยเหรอโอ้โห กินขนมนั่งชิลเลยนะแบบนี้ฉันยอมไม่ได้นะ เรื่องนี้ต้องถึงผอ
โอ้คุณจะเสียงนะทำไมเนี่ย อันนี้เงิน มาเล่นเกมกับพวกผม
เธอคิดว่าเงินของเธอจะซื้อครูได้งั้นเหรอ
เงินอาจจะซื้อครูไม่ได้ แต่ถ้ากระเป๋าหลุยนี่ล่ะ ครูว่าไง
พวกเธออีกแล้วนะ บอกว่าอย่าแย่งบอลครู
เอ้ยเอามาเอามา
บอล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 
ถ้าเธอยิงเข้าฉันจะหักคะแนนเธอ
ฮะ
ไม่ต้องมาฮะ
เอาเอ้ยต่อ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 
จะหักคะแนนให้หมดเลย บอกว่าอย่ายิงเข้าพูดไม่รู้เรื่อง
เอาผมแค่ดีใจนี่ผมก็โดนหักคะแนนด้วยเหรอ
หักหมดแหละไม่สนลูกใคร แพ้ไปเห็นไหม แต่ว่าพวกเธออย่าบอกใครนะว่าครูมาเล่นเกมกับพวกเธออะพวกเธอสองคนด้วยนะ
ค่ะค่ะ
ฝากเล่นต่อ
เฮ้ย
เออ
มา
อย่ายิง
เอาใจผมคืนมาด้วยผมอยากเล่นบ้างอ่ะผมยังไม่ได้เล่นเลยวันนี้ โดนแย่งหมดเลย ผู้หญิงคนนั้นใครอ่ะ
เข็มไง
เข็มเข็มคือใครอ่ะ
แฟนแฮมไงอ๋อเพิ่งย้ายมาตอนที่พ่อนายติดคุกฮะเอ้ยตอนที่นายไม่มาเรียนเพิ่งมา
ย้ายมาแป๊บเดียวเป็นแฟนแฮมเลยเหรออืมชักจะเกินหน้าเกินตาไปแล้ว แฮม มานี่ดิ เรามีเรื่องจะคุยกับนายอ่ะ เออเออเออ
มีอะไรให้ผมช่วยเหรอพี่
เลิกยุ่งกับเข็มซะ
อะไรนะ
คนเนี้ย เราขอ
เฮ้ย แต่
ไม่มีแต่ เราให้เวลานายอีกชั่วโมงหนึ่งไปจัดการให้เรียบร้อยซะ แล้วเราจะรอใต้ตึก โอเคนะ เออเออตรงนี้ตรงนี้ เอาแฮมจัดการไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม หืม
คือ
ยังอีกเหรอแฮม เราให้โอกาสนายครั้งสุดท้ายนะ เข็มอยู่ตรงนั้น ไปจัดการให้เรียบร้อยซะ
แต่เราไม่อยากเลิกกับเข็มอะ
แฮม เราคุยกันแล้วนะเรื่องเนี้ย นายคงไม่อยากให้ฉัน ต้องโทรหาพ่อหรอกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ขอเวลาอีกนิดได้ไหม
ไปซะ ไปจัดการให้เรียบร้อย
อ้าวแฮมไม่ไปเล่นบาสกับเพื่อนเหรอ
เราขอไปเข้าน้ำก่อนนะ
แฮม นายโอเคหรือเปล่า
เธอไม่ต้องมายุ่ง
แฮม
เราไม่อยากไปต่อกับเธอแล้วอ่ะ เราเลิกกันเถอะ
ฮะ แฮม เราทำอะไรผิด
ขอโทษนะ
แฮม แฮม
แฮมนี่สุดยอดว่ะ สั่งให้ทำอะไรก็ทำทีนี้แหละถึงตาเราแล้ว จะได้จีบเข็ม นี่เข็มเธอเป็นไรอ่ะ
นายเป็นใครอ่ะ
เราก็เด็กใหม่เหมือนเธอนั่นแหละ นี่เธอร้องไห้เหรอ ร้องร้องทำไมอ่ะ
ก็แฮมบอกเลิกเราอ่ะ เรายังไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรผิด
โธ่แฮมนี่มันนิสัยไม่ดีจริงๆเลยเนาะ เอางี้ไหม เธอลองแก้แค้นแฮมไหม
แก้แค้น แก้แค้นยังไง
ก็แบบว่าลองหักหน้าแฮมอ่ะ โดยการที่ เธอ เป็นแฟนเรา
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แบบคือแบบว่าทำให้แฮมแค้นไงแล้ว หลังจากนั้นเธออาจจะเป็นเธออาจจะกลับมาคบกันก็ได้ใครจะไปรู้
จะดีเหรอ
อืมเชื่อเรา เราเลยนะ อับดุล วันนี้นายไม่ต้องมากินข้าวกับเรานะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องถาม เรื่องเยอะ เอาเข็มอ้าม อืม แฮมเป็นไรไม่กินข้าวเหรอ
เข็มเป็นแฟนแฮมไม่ใช่เหรอ
เออ เราก็งงเหมือนกันนะใครจะเป็นแฟนใครฉันไม่สนหรอกแต่ฉันอยากเป็นแฟนเธอนะซาฟา โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เอ้ยเข็มเรารำคาญเสียงแฮมอ่ะเราไปกันดีกว่า
เรายังไม่อยากไปอ่ะ
เชื่อเรามันเป็นแผน
ก็ได้ งั้นไปกันเถอะ ที่รัก
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ที่รัก
เคยไม่ชัด
ที่รัก
โอ้
ตุลาเธอจะไปไหน เก็บของที่เธอกินน่ะเอาไปด้วย
ก็เลยทำไมผมต้องเก็บอะครับไม่ใช่หน้าที่ผมนี่
ก็นี่มันคือโรงเรียนไม่ใช่บ้านของเธอนะทุกคนต้องช่วยกันทำความสะอาด
งั้น อับดุลนายมาเก็บดิ
ได้ครับได้ครับ
อับดุลหยุดอยู่ตรงนั้นแหละเธอไม่ต้องมาใครกินคนนั้นก็ต้องเก็บ
ครูคิดว่าครูเป็นใครอ่ะกล้ามาสั่งผม
ก็ครูก็เป็นครูไงครูที่สอนให้พวกเธอมีความรับผิดชอบ
ว้าว โอเค งั้นครูก็รอดูแล้วกัน ว่าจะเกิดผลอะไรขึ้น
โอเคฉันจะรอดู มึงจะร้องอะไรเยอะแยะ
พ่อครูมนอ่ะว่าหนูเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยให้หนูไม่เก็บจานเนี่ยครับยังไงก็ฝากไว้นะครับขอหนักๆเลยนะครับ ครับ
นี่นายสะสมมาไหมเนี่ย
ไม่สาเรีย
ไม่เป็นไรเพื่อน อย่ามายุ่งกับเรา
เฮ้ย พวกนายรู้ยังครูมนโดนพักการสอนอ่ะ
ฮะ ครูมนโดนพักการสอน ฝีมือพ่อนายใช่ไหมตุลา
อะไร ก็ครูมนทำผิดเองอ่ะ เราไม่รู้
ตุลา นายนี่มันเลวจริง
อะไรครับนายคิดจะก่อกบฏไง
พวกเราจะไม่ยอมให้นายทำแบบนี้อีกนะตุลา
เฮ้ย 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 เฮ้ยทำอะไร กันนะเว้ย
ยิ่งใหญ่เหรอเดี๋ยวนี้ยิ่งใหญ่เหรอยิ่งใหญ่
เฮ้ย เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรด้วย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ